หลังจากออกจากไข่แล้ว พี่ๆก็จะดูแลหนูเป็นอย่างดี ทั้งให้อาหาร ปรับสภาพอากาศและถ่ายมูล จนถึงวัยสอง ก่อนที่จะนอนพี่ๆก็จะมา คิว ซี คุณภาพ หลังจากนั้นก็เตรียมแพ็ค แล้วจัดเตรียมไหมตามที่เกษตรกรสั่งจองมา พร้อมส่งแล้วจ้า
ครับวันนี้ก็เป็นวันรับไหมวัยอ่อนนะครับในตอนเช้าวันนี้เลยนะครับ ซึ่งในการรับไหมวัยอ่อนนะครับ ก็เราก็มีการเตรียมนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะของเราเนี่ยก็ต้องมีการทำความสะอาด โดยที่เราจะต้องเช็ดด้วย ถูด้วยน้ำคลอรีนนะครับต่างๆนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นผ้าปรับสภาพนะครับ เราก็มีการแช่นะครับคลอรีนนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดเพื่อที่จะมาคลุมไหมของเรา นะครับ โดยวิธีการเก็บรักษาไหมนะครับ ก็สามารถที่จะวางนะครับ อยู่ในแคบรถนะครับ หรือว่า สามารถที่จะวางอยู่หลังกระบะก็ได้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการรับไหมกันเลยนะครับ รับไหมแล้วรับไหมมาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะวางในแคบ รถได้นะครับ สำหรับการวางในแคบนะครับ ก็อย่าให้ห่อไหมเนี่ยมันทับซ้อนกันนะครับ ที่รับไหมไปอ่อนมาแล้วนะครับ ก็ให้มาวางหลังกระบะก็ได้นะครับ แต่ว่ามันมีผ้านะครับปรับสภาพคลุมนะครับ เพื่อกันแมลงวันลายนะครับ ที่จะเข้าไปในห่อไหมของเรานะครับ หรือว่าจะป้องกันควันไฟนะครับ ระหว่าง การเดินทางกลับไปโรงเลี้ยงของเรานะครับ